Jugee Story ช่องที่มีแต่ความสุขและของกินค่ะ ครัวองค์ลงในวันนี้นำเสนอไก่ผัดเม็ดมะม่วงแบบโหงวโภชนาค่ะ ครั้งนี้เราเลือกใช้ไก่สำเร็จรูปแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป รสชาติอร่อยแถมยังกรอบมากๆด้วยค่ะ ที่สำคัญสะดวกกับเราด้วย ทอดไก่ให้กรอบจากนั้นพักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ มีหอมหัวใหญ่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกทอดนะคะ แล้วก็ไก่ที่เราทอดเอาไว้ ส่วนของเครื่องปรุงรสกันบ้างนะคะ มีน้ำส้มสายชู น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ น่ากินมากๆเลย ไหนลองชิมสิว่ากรอบหรือเปล่า มาลองชิมกันค่ะ ก่อนที่ไก่จะหมดไปมากกว่านี้เราไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ พอหอมหัวใหญ่เริ่มสุก หรี่ไฟลงนะคะ แล้วตามด้วยพริกแห้งทอดที่เราทอดเอาไว้ ใส่ไปแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ เราจะเอารสเผ็ดจากเขานิดนึงค่ะ เราจะใช้ตะหลิวนะคะ สับๆเขาให้เขาขาดออกจากกันนะคะ จะได้มีรสเผ็ดแทรกออกมา เมื่อผัดไปได้สักระยะหนึ่งเราจะสังเกตเห็นสีของน้ำมันนะคะ ที่เริ่มเป็นสีส้มขึ้น แสดงว่าเขามีความเผ็ดจากพริกออกมาแล้วนะคะ จากนั้นให้หรี่ไฟและใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยที่ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ คนให้น้ำมันหอยละลายนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ ของหมูเขาจะออกหวานนำนะคะ จีก็เลยใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ยังไฟอ่อนอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาหรือว่าซอสปรุงรสเพิ่มนะคะ เพราะว่าในไก่มันมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราคนให้ผงละลายแล้วเปิดไฟแรงค่ะ ให้สังเกตนะคะว่ามันจะมีฟองแบบละเอียดนะคะ ขึ้นที่ขอบกระทะนะคะ เราก็คนคนคนจนมั่นใจว่าน้ำตาลหรือว่าเครื่องปรุงเนี่ยละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ การใส่น้ำส้มสายชูจะช่วยชูรสของไก่ผัดเม็ดมะม่วงได้ดีขึ้นนะคะ จะมีรสเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเร่งไฟแรงให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็รีบคลุกเลยนะคะ คลุกเสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็พริกนะคะ ทั้งหมดที่เราทอดเตรียมเอาไว้ คลุกจนสังเกตได้ว่าไก่นะคะ มีซอสเคลือบครบทุกชิ้นแล้วนะคะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็จะใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงสูตรนี้นะคะ ทำเป็นของทานเล่นอร่อยถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะว่ายังกรอบอยู่ไหม อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จีด้วยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ